องค์กรชาวพุทธไม่พอใจชัชชาติ แต่งชุดอาหรับย่ำยีความรู้สึกของชาวไทยพุทธ กลุ่มภาคีเครือข่ายพลังองค์กรชาวพุทธ นำโดยพระครูปลัดธีรธนัทนฤทธาเมตตธัมโม ยื่นหนังสือถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แสดงความไม่เห็นด้วยจากที่เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปร่วมงานนิทรรศการ สะพานเชื่อมสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบีย จัดโดยสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย และแต่งกายแบบอาหรับ กลุ่มภาคีเครือข่ายพลังองค์กรชาวพุทธ ได้อ่านแถลงการณ์ถึงนายชัชชาติ ความตอนหนึ่งว่า การกระทำดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ย่ำยีความรู้สึกของชาวไทยพุทธ และขอเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแก้ไข ขอถามว่านายชัชชาตินับถือศาสนาอิสลาม หรือพระพุทธศาสนากันแน่ เพราะประชาชนชาวพุทธอยากรู้ความจริง ถ้านายชัชชาตินับถือพระพุทธศาสนา แล้วแต่งตัวเป็นชาวมุสลิมเต็มยศ ชูนิ้วชี้ปฏิญาณตนในศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ถือเป็นแบบอย่างที่ทำให้ผู้นำองค์กรต่างๆของไทย กระทำโดยไม่รู้สึกผิดอะไรเลย วันนี้นายชัชชาติกำลังทำให้ประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นชาวพุทธ สูญเสียความไว้วางใจหรือไม่ ขอให้องค์กรผู้นำมุสลิมต่างๆ ได้รู้ว่าอย่าได้คิดเอาโครงการจัดงานเชื่อมความสัมพันธ์ มาเชิญผู้นำชาวพุทธ แล้วจัดให้แต่งตัวในชุดมุสลิม แล้วกำมือชูนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่าได้เข้าร่วมเป็นอิสลามแล้ว ดังที่ทำกับนายชัชชาติ เพื่อนำไปโฆษณาชวนเชื่อว่าผู้นำไทยทุกองค์กรได้เปลี่ยนไปนับถืออิสลามหมดแล้ว โดยเปลี่ยนประเทศไทยเป็นรัฐอิสลาม เพราะนั่นจะเป็นการสร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงขึ้นในประเทศไทย อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขณะนี้องค์กรศาสนาอิสลามได้ย้ายตัวเองไปอยู่กระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่ปี 2559 ถือว่าเป็นการวางแผนยึดครองประเทศไทยเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยเป็นรัฐอิสลามใช่หรือไม่ จึงอยากให้ย้ายกลับไปที่เดิมในสังกัดกรมการศาสนา เพื่อความเสมอภาคเท่าเทียมกันของทุกศาสนา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.